ตัดเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตัดได้เลยสุด
เสื้อสาวอวบนะครับ
ดูรีวิวเสื้อสาวอวบกันก่อนนะคะ
ไปข่าวนะครับ อืม
เป็นอีกหนึ่งตัวที่คิดว่าจะไม่ขายแล้วเหมือนกัน เพราะว่าแพงมาก ขายแบบผ่านมือนะคะ เยอะไปว่ะ อย่างงี้นะ ตรงปะ ตรงกับกล้องมะ ตรงนะใช่ไหมเสื้อขาวนะคะ ลูกค้าขาวบาร์โค้ดนะ อ่ะ มา สี่สิบห้ากิโลรวมผ้าค่ะ
ขายสวยปะ
ตัวเล็กเอ้ยตัวเล็ก ยังไงอะเราจะตัดยังไงอะนี่หรอ
นี่ เดี๋ยว
ป้ายนี้แล้วสวยแล้วสะอาดมากๆ สี่สิบห้ากิโลนะคะ อุ้ยโอ้ย
นี่หอมมาก
รวมผ้าเลยลูกค้าค่ะ รวมผ้าจริงๆ ใครรับลูกรีวิวนะคะ พันเจ็ดเก้าสิบนี่ลินินหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่พอขายนะไปเนี่ย
คราวที่แล้วอ่ะลูกค้ารีวิวป้ายเนี้ย หมดภายในหนึ่งวัน
ใหม่มากนะ
หมดภายในหนึ่งวันอ่ะ
ไม่คิดเลย
ตัวนี้คอตตอนเรยอนนะคะ เหมือนลินินเลยเนื้อ ใหม่มากๆนะคะ ใหม่มากๆ เสื้อสาวอวบนะ เปิดมาด้วยเสื้อสาวอวบก่อน เดี๋ยวหนูทำงานเซลล์ในไลฟ์ให้กระสอบละพันลูกค้ารอสักครู่นะคะ ใครรองานเซลล์กระสอบละพันรอสักครู่นะ
แอปอันนี้ไปก่อน แอปอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวรอยให้
ใช่ นี่นะลูกค้าเสื้อสาวอวบนะ
อ่านบางอย่างครับ
ยังเลยไม่มีขึ้นเลยค่ะ
ใหญ่มากไหมคะ อยากได้กลางๆ
ใหญ่ อยากได้กลางๆ กลางๆ น่าจะเป็นโลกพรีเมียมนะพี่ เอาจริงๆ หนูอะจำไม่ได้ เพราะว่างานนี้หนูรีวิวครั้งเดียวแล้วแล้วหมดเลย เดี๋ยวลองดูล็อตนี้
หมดเลย เนี่ยเลนิน
เพราะว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันออกยังไง
สวยมาก
จะสวยมาก ใหม่มาก สะอาดมากนะพี่ งานเซลล์กระสอบละพันรอหลังไลฟ์สักครู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องเขายกมาให้ เพราะไม่รู้หรอกว่าว่าจะเปิดอะไร แต่อยากระบายเซลล์ออก เพราะว่า
เสื้อเลนิน
เดี๋ยวสิ้นปีเราทำอีก
นี่เป็นแฟชั่นนะฮะ
มาอั้นทีเดียวสิ้นปีกลัวจะไม่ไหวลูกค้าตัวนี้เป็นแฟชั่นสาวอวบผ้าสะอาดสวยมากนะคะ
ไม่คิดเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวหนูเปิดตัวลูกละพันให้รับรองเป็นงานใหม่แน่นอนนะคะลูกค้า
รีดพอแล้วไม่ต้องซักแล้ว
ต้องกดแชร์ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะตามกติกาเลยลูกค้าค่ะกดไลค์กดแชร์สำหรับงานเซลล์หนึ่งพันนะคะคนที่กดไลค์เท่านั้นเนาะเดี๋ยวแอดมินเขาจะ
กดไลค์กดไลค์กดแชร์ ใส่หุ่นหน่อยน่ารักมากเลย
ใครได้นะคะยึดจากเครื่องแอดมินเป็นหลักเนาะเดี๋ยวบอกกติกากันอีกทีลูกค้าดูงานนี้ไปก่อน เดี๋ยวบอกว่ากติกากันอีกทีอะลูกค้าถามว่าอวบขนาดไหน
นี่
น้องว่าก็ก็
ห้าสิบห้าขึ้น ห้าขึ้น
เนี่ยประมาณเนี้ย
สอง เอ็กซ์
อกเหรอประมาณ
สองเอ็กซ์ไม่ใหญ่
สามสิบแปดได้มั้งพี่ หนูว่าก็โอเคนะไม่ได้แบบใหญ่มากแต่ดูกันต่อไปนะพี่เนาะจำไม่ได้
สอง
คราวที่แล้วเราเปิดได้แค่ลูกเดียวแล้วก็หมดเลยพี่หมดเลยน้องรวมผ้าค่ะรวมผ้า
ชีฟอง
งานแบบนี้ที่แบบสวยๆอย่างเงี้ยหาค่อนข้างที่จะยากนะแล้วราคาเบาเบาหวิวตอนแรกหนูจะไม่ขายแล้วเพราะว่าเขาราคาสูง
แพงเกิน
ก็จะวางไว้เฉยๆแหละไปมาก็เออ เราเปิดไปแล้วลูกค้า มันขายไปแล้วไง
สวยเหมือนเดิมไม่เหมือนสวยกับเราเก่า
จำไหนจำนั้น สวยเหมือนเดิมลูกค้ามันน้องเขาใหม่มากนะคะ เขาใหม่มากจริงๆอืม
มันต้องสักอ่ะรีดพอ
ขายได้เลยพี่ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยขายได้เลยค่ะ เนี่ยแขนยาวอย่างนี้พี่พี่มุสลิมใส่ได้หนูว่ามันก็ไม่ค่อยออกใหญ่มากอะไรเท่าไหร่
ดูดิ
กำลังดีเหมือนกันนะแต่ถ้าลูกค้าชอบ
พอดีพอดีกำลังพอดีหนึ่งกับหนึ่ง
ใหญ่มากๆแนะนำไปเขียวแคนาดา
เกี่ยวแคนาดานันใหญ่
ใหญ่ใหญ่มากของหนูอะลักษณะประมาณ
ครับ
สี่เออห้าสิบสองแต่ว่าไม่ถึงแบบหกสิบอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ถึง
เนี่ยน้องรวมผ้าเห็นไหมคะใหญ่นะหนูก็ว่ากลางๆนะ แต่เดี๋ยวลองดูเนาะเพราะว่าเราใช้คำว่ากลางๆกับใหญ่มากเนี่ยเอามันมันวัดกันไม่ได้เนาะ
อืม สวยมาก
ดูหน้าผ้าเอาดีกว่าหนูพยายามจะกางผ้าให้นะคะ
ใส่หุ่น สวย
น้องเป็นแฟชั่นค่ะสวย อันนี้หนูไม่ได้แต่งแสงข้างบนเป็นแผ่นใสนะคะเป็นหลังคาแผ่นใส
โอ้ แป๊กอันนี้สวยกว่า นี่สวยกว่า
เออลืมใส่หุ่นตัวนี้สวยลูกค้าสวยมาก สวยมากสวยมากจริงๆ
พี่นิพาบอกได้ของมาแล้ว เปิดกระสอบมายิ้มเลย
ขอบคุณค่ะ
ผ้าสวยๆทั้งนั้น
นี่
เห็นไหม
ไม่ใช่นามานะ
เราอยากจะขายแบบของดีๆให้พี่อยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นน่ะเราพยายามที่จะสรรหาของดีให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าซื้อซ้ำนะไม่ต้องห่วง
ใช่จะได้อยู่กันนานๆ
อยากได้งานไหนบอกนะคะอันไหนที่หนูไม่มีเดี๋ยวหนูจะหามาให้
เนี่ยเป็นไหนนี่ก็แฟชั่นอ่ะ
แบบ แฟชั่นสวยลูกค้า
สวยมาก เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่กันนะทรงแบบเชิ้ตแล้วเปิดๆนิดนึงมันดูแบบเรียบร้อยมันดูสุภาพ
เออ วัยรุ่นมาก ใหม่มากอ่ะไม่คิดเลย
ใหม่มากๆแล้วก็เป็นจำเอวเนาะ
มือนึงอ่ะ เป็น
สวยมากลูกค้าค่ะ โอ้ย เนี่ย งานแบบว่าสมมุติว่ามีเลื่อมมีอะไรอย่างเงี้ยงานเขาก็แบบสมบูรณ์เห็นไหมคะ หมุดเขาสมบูรณ์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืมโซดา
ลูกค้าเดี๋ยวรองานเซลล์สักครู่นะเดี๋ยวหนูทำให้เซลล์ในไลฟ์นั่นแหละ เราพยายามจะทำให้แบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะสำหรับลูกค้าที่แบบรองานเซลล์กระสอบละพันหลังจากนี้เราจะเริ่มทำให้แล้วนะคะ
อ่า
ให้ลูกค้ารอติดตามในไลฟ์ได้เลยเนาะจะได้แบบระบายของกันออกไปด้วยเพราะงาน
นี่สวยนะเนี่ย
เราเราจะมีงานเซลล์ให้ตลอดเนาะฝากติดตามตัวนี้มีซับด้วยนะคะ
สวยนะเนี่ยตัวนี้
เนี่ยลูกค้ามันเป็นทรง silk ค่ะตัวเนี้ยเป็นเชิ้ตแฟชั่นเป็นผ้า silk
แฟนจำด้วย
เนี่ยลูกค้าหวานมากคือใดๆอะเนาะสุดท้ายมันก็ต้องลองใส่ แต่งานเขาสวยน่ารัก
เปิดแฟชั่นคละไซส์ไหมคะ
คะไซส์ถ้าหนูเปิดทันเดี๋ยวหนูเปิดเพราะว่าเอาจริงๆอะงานเนี้ยค้างกันไว้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วบังเอิญอินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้ค่ะพี่เน็ตมันล่ม
เออลมไป
หนูก็เลยไม่ได้เปิดเลยต้องเอามาเปิดวันนี้แทนเน็ตอ๋อตัวนี้ไม่มีแขน
เออนี่สวยนะติดกระดุมดีๆนี่เลนินนี่สวยมากนะเนี่ย
ตัวนี้ตอลิกไม่มี น่ารักมากลูกค้าตัวนี้
สีดำนี้ไม่แพ้ใครเลยเนี่ย
ปาร์ตี้เดทมีจัดโปรไหม
<laughs>
เดี๋ยวมาดูกันเอาจริงๆหนูยังไม่รู้เลยว่าจะเอางานอะไรมา
ปฏิเดนี่ตัวขายดีเลย
มาเซลล์ให้พี่ เพราะที่เดนลูกค้าคือตอนนี้แทบจะไม่เหลือเลยมั้ง
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยค่ะ
จริงเหรอไม่ค่อยได้ยินเสียงหนูเหรอ
ที่เปิดงานอะไรคะ
ฮัลโหลเสื้อสาวอวบจ้ะพี่ ไม่ได้ยินเสียงหนูจริงเหรอ
เนี่ยสีดำเลยนี่เนี่ยน่ารักมากนะ
นี่หนูต่อไมค์แล้วนะ นี่คือมันชีฟองนะแม่นะ
เนี่ยเห็นสีดำอย่างเงี้ยโอเคเลยนอน
นี่เน่น สวยนะลูกค้า
เนี่ยตัวสวยทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่แล้วลูกค้าติดกระดุมสามเม็ด
ไม่เอามาไว้ไม่เอามาไว้ที่คอเลยไหม
อยู่ที่คอค่ะ
อ๋อเหรอ
เสียงไม่ออกเหรอลูกค้าได้ยินไหม โลโลโลได้ยินยังคะ
เมื่อกี้ได้ยินอยู่ตก
ได้ยินยังคะ เอาไว้ที่คอแล้วนะ ไม่ได้ยินเหรอ เสียบไม่แน่นหรือเปล่า
พี่รับรีวิวค่ะพี่
ได้เลยค่ะได้ยินเสียงหนูยังแม่
พี่ติดต่อ
ได้ยินดิ
ได้ยินไหมต่อสองอันเลย
ได้ยิน
เปิดสองอันเลยพี่จ๋าได้ยินยัง โหลโหลใส่สองอันเลย
เออสองอันไปเลย มันตรงนี้
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
เราเปิดเร่งเสียงยัง
ได้ยินแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมพี่ ฮัลโหล เออว่ะเสียงไกล
ได้ยินค่ะแต่เบาๆอะค่ะ
ใช่ไหมทำไมอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
เสียบตูดไม่ถึงเบ้า
ลดเสียงรอบเพิ่มประสิทธิภาพเสียงรอบแม่ ชัดแล้วเนาะ
ก่อนนะ
แอะ ตัดเสียงเพลงมันออกไปเลยมันดูดเสียงเพลงไปด้วยมั้ง อีกทีนะพี่กติกางานเซลล์เดี๋ยว
อุ้ย
มัน
เราเดี๋ยวเราเอาให้ดู
สวยมาก
หนูว่ามันก็ออกกลางๆไหมแม่อย่างนี้เรียกกลางๆไหมเพราะว่าคนตัวเดี๋ยวนี้คนตัวย่อมๆอ่ะมันต้องใส่แบบ
เฮ้ยนี่ใส่หุ่นหน่อยน่ารัก
โอเวอร์โอเวอร์นิดหนึ่งเนาะมันใส่รัดรูป
ลูกค้าบอกได้ยินแต่เบา
ค่ะ
แม
ยังเบาอยู่เหรอลูกค้า
่ เบาอยู่ไหม โลโลโล เอ้ยทำไมเสียงพี่โต้งเข้ากล้องได้เหรอได้ยินเราเลยใช่ไหม เสียงพี่โต้งก็เข้า แปลว่าตูดไม้อ่ะ
ใหม่เปล่าใหม่เปล่า
ตูดไม้แล้วแต่ตอนเนี้ย
มาแล้วพี่
ตูดไม้
กลับด้าน
ฮัลโหล ได้ยินชัดไหมคะชัดยัง
ได้อะได้
อ่ะตูดไม้น่าจะไม่แน่นนะคะลูกค้า อันนี้เป็นที่ตูดปะยังชัดอยู่เนาะ
เออสวยไป
ชัดอยู่ใช่ไหมพี่บอส โอเคโอเคไม่ชัดบอกนะคะขอบคุณนะคะที่แจ้ง
พี่หนึ่งบอกเบาค่ะไม่ได้ยินเลย
เว้ แอดมินซื้อไม้ให้ใหม่ แอดมินรอ standby นะคะลูกค้าค่ะใจเย็นๆแอดมินรีบตอบให้แล้วก็ขออนุญาตยึดจากเครื่องแอดมินเป็นหลักเนาะบางทีพี่ๆแบบไม่ได้งานเซลล์ไปอย่างเงี้ย
ไม่มามั้ง
เดี๋ยวหนูทำให้เรื่อยๆรับรอง ค่ะค่ะสวยจังเลยตัวนี้สะดุ้งค่ะ
มากน้อยก็ทำให้
ทำให้เรื่อยๆน้องมีแขนนะพอแขนออกมาก่อนเอ๊บอ่าสวยงามพี่ๆตัวนี้น่าจะชอบ
เลยแบบ เนี่ยหนึ่ง เอ็กซ์ แอลอย่างเงี้ยมันใหญ่
จะได้ยินเสียงพี่โต้ง
สวยมาก
มาก
มากกว่าป่ะ
เสียงพี่โต้งก็เข้าด้วยอ่ะ
จะได้ยินเสียงพี่โต้งดังกว่านะ
ใช่ไหม
ไม่เสียงไม่เข้าเลยเข้าตรงนี้
เสียงไม่เข้าอีกแล้วเหรอเป็นที่ตูดละไม่มีปัญหา
แบต แบตหมดเปล่า
ลูกค้าไปแล้วแบบนี้ได้ยินไหมคะ แบบนี้ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินเหมือนกันแปลว่าไม่ใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้ ตูดไม้น่าจะมีปัญหา
คือใหม่ตัวนี้
ตูดไม้มีปัญหาโอ้ยมีปัญหาวันนี้อีก
สวยมาก
เดี๋ยวจะตะเบงเสียงให้นะพี่นะไม่ได้ยินก็
โอ้โหพี่
มีเสื้อยืดไหม
ใหญ่
เสื้อยืดมีจ้ะแต่ไม่มีเสื้อยืดชายนะอุ้ยตัวนี้น่ารักมากลูกค้าเป็นแบบว่า
ครับ
ลายทองน้
อืม มันเหมือนเขาปั๊มด้วยทองอะค่ะ
ชัดแล้ว
ชัดแล้ว
เอาไม้ออกชัดเลย
เอาไม้ออกเออเอาไม้ออกชัดเลยมันไปอุดรูอยู่นะมั้งพี่สงสัยตัวนี้น่ารัก
<laughs> เสียงดังจ้าเสียงดัง
อันนี้ชอบส่วนตัว เสียงพี่โต้งดังกว่า เสียงพี่โต้งดังกว่าดูดเข้าไปมากกว่า
<laughs>
เราพี่โตอยู่ไกลนะ
เออพี่ไม่พี่โต้งอยู่ใกล้ไงงานเซลล์รอแป๊บหนึ่งนะแม่ดูงานหนูก่อน
เพลงแม่เพลงหน่อย
ใครเอางานนี้บอกนะคะเสื้อสาวอวบนะคะน้องรวมผ้านะ
เสื้อไหมพรมแขนสั้นมีไหมคะ
มีทรงยาวด้วย มีจ้ะแม่ไหมพรมแขนสั้นมี
ลูกค้าบอกลดเสียงเพลงหน่อย
ใช่ไหมเบาหน่อยเพลงหน่อยเบาหน่อย
เบาหน่อยเบา
จะให้ลดเสียงหนูก็บอกนะ
จะได้ไม่พูด
เผื่อมันจะแบบแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บคออยู่ พูดเยอะเจ็บคอ
นี่ใส่ยังไงวะ แม่จ๋า ใส่ยังไงเอ่ยอ๋อน่าจะเป็นคลุมน้องน่าจะเป็นคลุมทะเลนะคะลูกค้า น่าจะเป็นคลุมทะเลค่ะน่ารักมากอันนี้ใส่ไปแบบทะลงทะเลเนาะ จัดทรงนั้นเนี่ยอ่ะใส่ให้ดูดีกว่า
วันนี้รีวิวงานอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปิดสี่ห้าส่วนให้ด้วยเผื่อลูกค้าจะเอางานนี้ไปคู่ขายคู่กับสี่ห้าส่วนสี่ห้าส่วนเราจะมีกระสอบพิเศษสองร้อยตัวแต่ขายสองพันห้า
เฮ้ยวินเทจพี่
หกสิบกิโลนะคะ
เออ
สวยมากตัวนี้เป็นปีกค้างคาว นี่ลูกค้า ทะเลค่ะ แม่ๆอย่างเงี้ยเอาตัวนี้คือขายคนคละไซส์ได้ เพราะตัวนี้เป็นเหมือนจะ free size ด้วยซ้ำเพราะว่าคนตัวใหญ่ก็ใส่คนตัวเล็กก็ใส่มันสบายนะลูกค้าตัวเนี้ย
นี่ก็สวย ใส่สบายนะ นี่ก็สวย
ไม่ต้องวัดทรงเนาะ
คอก็โอเคเชือก
ลูกค้าค่ะ แขนสั้นแขนยาวมีหมดแขนระบงระบายแขนกระดงกระดิกนะคะ
อุ้ยชีฟอง
นะอ้าวลูกค้าใครรับอีกบอกตัวนี้งานสวย
นี่น่ารักมาก
จริงๆ
เนี่ยงานปลายนี่เยอะมากลูกค้า ปลายห้อยเยอะมาก
อ่านไม่ออกอันโครโปกี้ อะไรสักอย่างตัวนี้ cotton ค่ะ เนี่ยสไตล์มินิมอลก็มีแม่จ๋าเห็นไหม เป็นแบบทรงแบบ
อันนี้ไม่ซับใน
ขอบขอบ ซับนะพี่บางตัวมันเย็บข้างในเนาะจัดทรงยากนะ
อยากดูไหมพรมแขนสั้น
อยากดูไหมพรมแขนสั้นได้ไปค่ะ ไม่ใช่ได้ค่ะจัดไปโอ๊ยดีพืช นี่ตัวนี้น่ารักเห็นไหมทรงแบบมินิมอลมินิมอลก็มีค่ะ ใส่ทำงานก็ได้เที่ยวก็ได้ เนี่ยหนูอ่ะเป็นคนใส่เสื้อไซส์ S นะพี่หนูก็ใส่เสื้ออย่างนี้ได้เห็นไหม
นี่เอช แอนด์ เอ็ม ไอ้แบรนด์ก็มีแบรนด์
มันจะดูแบบคอคอ มันเป็นแบบสไตล์มินิมอลไงเขากำลังฮิตกัน นี่เหมือนลินินเลย ขี้เกียจเงี้ยดูแล้วแม่นะนี่
นี่สวยมาก
มินิมอลเห็นไหม น่ารักเอาใครเอาอีกบอกนะหนูจะไปไวนิดนึงในไลฟ์นี้นะคะมี
ไม่ใช่กางเกงนี่เสื้อค่ะ
มีหนึ่งลูกละหนึ่งพันแต่ว่าขอหลังไลฟ์สักครู่นะคะเดี๋ยวงานไม่ประติดประต่อเนาะ
เสื้อ เสื้อแบบ เปิดไล่เขาเปิดไล่มันบอกกางเกง
เซลให้ เปิดไล่ มาเอาไปแล้วไม่เป็นไรพี่ช่างมันเนาะของมันเยอะ
งานนี้งานอะไรคะ
เสื้อสาวอวบตัวนี้ป้ายขาวข้างหลังคือจะเต็มราวแล้วเรียบร้อยน้องยังไปไม่ถึงครึ่งเลยนะแม่นะ
น้องไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวหนูจะเร่งให้นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าตัวเลย
หนูจะเร่งให้ ขี้เกียจติดกระดุมมีกระดุมไหมเนี่ย แม่น้องมีกระดุมมันน้องขี้เกียจติดนะ
ไม่ทุกตัวเลยนะ
ตัวนี้สวยนะ ขี้เกียจติดกระดุมมันเป็นผ่าหน้านะคะกระดุมผ่าหน้า
สวยเหมือนเดิม
เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะลูกค้าค่ะเราได้รีบกันเพราะว่าลูกค้าหลายคนลองรองานเซลล์เอ่อวันพุธหลายขนส่งหยุดนะคะลูกค้ารอแอดมินแจ้งอีกทีนะว่าขนส่ง
เลนิน ครับไปเก็บป่ะ
หยุดอันไหนบ้างนะคะโอ๊ยติดกระดุมให้หน่อยดิ
ไม่ครับแล้วทำไมมันใส่ สวยนะตาทอง
วันพุธรู้สึกจะเป็นวันพระใหญ่มีขนส่งหยุดนะคะ ส่งวันนี้ก็จะดีเลยเพราะว่าจะได้พรุ่งนี้เนาะค่ะ เราจัดยอดส่งทุกวันวันต่อวันนะลูกค้าแต่ว่าถ้าวันพุธมีขนส่งไหนที่เขาไม่หยุดเราก็ไปส่งนะ นึกออกไหมแต่เดี๋ยวขอเช็คก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจมันเป็นวันพระใหญ่ส่วนใหญ่ขนส่งหยุดแหละวันพุธเนี้ย
สวยนะ
ลูกค้าเก็บงานเซลล์ไว้ โอ้ยจริงเหรอพี่ขอบคุณค่ะพี่บังออนเว็บปล่อยป้ายอะไรอ่ะ พี่บังออนได้ป้ายอะไรไปคะ
คุณ
กระทิงหรือเปล่า
กระทิงก็สวยกระทิงกาโกเยอะ
ญี่ปุ่นพี่คนนั้นเขาเหมาไว้หมดเลยอ่ะอันนี้น่ารักมากลูกค้าค่ะ ยู เอส เราเหลือแค่หนึ่งลูกนะเป็นป้ายเครื่องบินนะคะลูกค้าตัวนี้น่ารักจังเลย หนูหนูจะไปไวแล้วนะหนูจะไปไวแล้วนะเร่งแล้วนะคะ
จะได้เปิดอย่างเงินไทย
ร้อนมากคืออยู่บนแบบข้างบนหัวคือแผ่นใสพี่จ๋า
ยายมาให้แล้วนะ
ร้อนอากาศมันก็ร้อนเนาะแม่เนาะเราใส่เสื้อบางๆกันอย่างนี้แหละลูกค้ามารับที่หน้าร้านได้นะคะจัดส่งได้ทุกวัน
เย็น
อ๋อลูกค้าบอกไอ้กางเกงเวทปอยนี่ป้ายกระทิง
เนาะ อ๋อน้องกระทิงจ้ะ
นี่แหละคาโกเยอะ
กระทิงคาโก้ปะขาจำเยอะใช่เปล่า คุ้มเลยอ่ะ เนาะ
ผมไม่ได้
สวย
ลูกนึงเก้าพันกว่าบาท
อืม เราขายสามพันห้าก็พอแล้วนี่ลูกค้าสวยเนาะ ตัวนี้น่ารักทำไงเนี่ยชอบสีดำอ่ะแต่ลูกค้าไม่ค่อยเห็นอ่ะ
โอ้โห สวยจนสวยมาก
เออลูกค้ามันมีสไตล์แต่ละตัวนะหนูว่าสินค้าขายไม่ยากนะคะต้นทุนตัวประมาณสิบบาทนะคะสำหรับเสื้อสาวอวบเนาะ
อ๋อ อันนี้สวยแล้ว
เดี๋ยวจะเปิดสี่ห้าส่วนให้นะเผื่อลูกค้าเอาไปขายคู่กันนะคะใครขายงานแฟชั่นแม่บ้านอ่ะจับงานพวกนี้ไปอ่ะขายง่ายแน่นอนอุ้ย
สวยมาก ได้กับกางเกงที่ห้าส่วนนะคู่กัน
อุ้ย ดันใส่เสื้อเป็นคอคอปีนข้างในมา
แต่มันกลับไปเก็บไปกลับไปเก็บมาเนี่ยแต่
งงเลย ไม่หรอกเพื่อนหนูแค่จะ
เนี่ย
present ความแบบความน่ารักของงานบางทีอ่ะสี พื้นอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยเห็นเนาะ หนูแค่จะให้ดูเฉยๆ
อะไรวะ
น่ารักมากน้องเป็นแขนแบบ
อ๋อไม่ใช่เป็นสไตล์อะเป็นสไตล์เขา
เป็นสไตล์เท้ามันเป็นจำใต้อกลูกค้าค่ะ
วันนี้รีวิวกางเกงทำงานไหมคะ
อยากดูสแล็กใช่ไหมแบบที่น้องใส่นี่ สแล็กญี่ปุ่นแบบที่น้องใส่สแล็กทำงาน
ไอ้ใส่มาโดยเฉพาะ
เดี๋ยวเปิดให้วันนี้คือคันมากหนูบอกเลยนี่จำนะคะเย็บสองชั้นน่ารักมากน่ารักมากๆอันนี้ออกแนวแบบตุ๊กตา
บาร์บี้
นี่คือไซส์อะไรอะไซส์ใหญ่นะลูกค้าแต่ว่า
สองเอ็ก
คนตัวเล็กใส่ได้แต่หนูใส่จะโค้งเลยแหละเพราะหนูใส่ไซส์ S ฮะ หุ่ยแรงอยู่นะ
เดทชุดเดทเดท
ตัวกระตุ้นหนึ่ง อะไร
ชุดเดทชุดเดทชุดเดท
เอยมันต้องคนอ่วงนิดนึงใส่ลูกค้ามันก็จะแบบมีความเอวนิดนึงแต่ว่าใดๆมันคือแบบทรงตุ๊กตานะแม่ดูดิ น่ารักออกมันต้องลองใส่กับอุ่นหนู
นี่
ใส่ไม่มองไม่เห็นหรอก เนี่ยลูกค้าสะดุ้งก็มีนะคะ
สวยมากเลนินนี่
รวมห้าคอตตอนลีนินชีฟองสะดุ้งลูกไม้ลูกไม้เราเห็นยัง
นี่เหรอ สวยมาก
ลูกไม้ยังไม่เห็นลูกค้าไปลุ้นเอากระสอบอื่นมีเปล่าไม่รู้
ยัง แต่ชีฟองเขากระตนเยอะ
หนูยังไม่เห็นนะไม่รู้สิ
นี่สวยมาก
บ้านเราใส่แบบนี้คือดี เดี๋ยวกระสอบลูกละพันให้น้องเขายกมาเลยเนาะแม่เนาะเดี๋ยวรอเลย
ใส่ยังไงอะฮัลโหล
เอาอะไรดีหว่าลูกละพันเอาอะไรดีแม่แม่อยากได้อะไรดีนะ
เติมหาที่ใส่
เอากระสอบรีวิวที่แบบลูกค้าเอฟแล้วไม่โอนด้วยไหม
หาหน่อยใส่ยังไงวะ
ได้เห็นของด้วย
เออแค่นั้นแหละใส่ยังไงดูให้หน่อย
ย้อนดูได้ด้วย
เธอเป็นผู้หญิง
นี่
กระสอบรีวิวมีคนรับแล้วนะครับ
แต่มีอีกนะ
ลูกไม่มี มีเยอะ
ตัวนี้สวยจริงๆเชื่อหนูงานเสื้อสาวอวบกระสอบละไม่ขายแล้วกันกระสอบละพันเก้าอ่ะตอนนี้เรามี
มีลายปลายเลย
หลายรายการนะ หลายรายการ
ประมาณห้าสิบบ้างสิบมั้งใส่ยังไง
ใส่ยังไงอะแม่ บางอันก็ผ่านไปเนาะ
เออทำไมมันโชว์เยอะขนาดนี้
งง น่ารักแต่ว่าลายก็สวย
ใช่ไหม
ว่าอันนี้มันเป็นเสื้อไฟมา
น่ารัก ใช่เป็นไขว้ค่ะ แล้วก็ต้องใส่เกาะอก
โอ้โหนี่นี่ตัวนี้โดด ตัวนี้โดดเลยนี่ปีกข้างคาวสวยมาก
ปีกค้างคาวใส่ง่ายลูกค้า หนูส่วนตัวหนูว่าชอบ ตัวนี้เป็นผ้าซิลค่ะ
ลูกนั้นเต็มมาเท่าไหร่นะพี่
ผ้าซิล
หมื่นกว่าบาท
อุ้ยหมื่นกว่าบาทนะพี่ปีกค้างคาวตรงนั้นอะ
สวยมากนะอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
แต่อันนั้นมันมันเป็นเดรสไง แต่อันนี้มันแบบเป็นเสื้อเนาะ
แฟนเอามาแฟนมาแฟน
ใส่แล้วดูสุลต่านอยู่นะ เออ ใส่คุณน่าชอบจริง ชอบสีมัน
ตัว ตัวนี้นะ ตัวนี้สวยนะ อันนั้นก็อันนั้นมีฝัก
เนี่ยเราชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็ทะเลาะกันเองอ่ะพี่เชื่อไหมไอ้ที่แบบใส่หุ่นใส่แขวนอ่ะ ทะเลาะกันเองอยู่เรื่อยนะ เพราะว่าเราชอบไม่เหมือนกันไง หนูก็ว่าสวยมันก็ว่าไม่สวยอย่างเงี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะพี่ๆอย่าไปอิงเกณฑ์ตามหนูที่หนูเอามาแขวนคือหัวนะ
เอองานฝัก
พี่ไปแคปอีกทีนึง
ฉันชอบ
เพราะว่าเราเราชอบไม่เหมือนกันหรอก ส่วนตัวหนูจะชอบดอกดอกลายๆ ด้วยความอายุ มันดูโดดเด่น
ธรรมดา
มันดูโดดเด่นจ้ะแม่ ตอนนี้แบบยืดได้
นี่ลูกไม้พี่ห้าลูกไม้ป่ะนี่ลูกไม้มาแล้ว
เหมือนที่เขาเด้งในติ๊กต็อก อ่ะ อ่ะ
นี่ลูกไม้สวยมาก
อ่ะลูกไม้มาแล้ว ส่วนใหญ่ที่หนูเห็นเนาะ ก็จะเป็นแบบชีฟองเยอะเหมือนกันนะ
คัตตอนชีฟอง
เออ ชีฟองเยอะเหมือนกันนะ ใส่เดี่ยวก็มีบ้าง แต่ว่าไม่เยอะหรอก เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะล่ะ
ที่คนวานมาให้ อ๋อนี่ไปให้แล้วนะ เอามาละ
นี่ตัวนี้สวย ตัวนี้ก็สวยลูกค้า อุ้ย
อืม โอ้สวยอ่ะแขวน
นี่
ใช่ไหม
นี่ เห็นไหม
ชอบมัดยอมอ่ะ ติดใจมัดยอมเลนินสวยมาก
ลูกค้ามันมีทุกผ้าเลยจริงๆนะคะ อยู่ในนี้ แต่พี่ไปลุ้นเอาว่ามันมีผ้าอะไรบ้าง
มีงานเด็กไหมคะ
งานเด็กมีค่ะ
อืม
รวมบางเบบี้ป้ายวิวลูกค้าเหมาไปละ ตอนนี้เราจะเหลือแต่มีเดียมค่ะ มีเดียมเป็นมีเดียมญี่ปุ่นส่วนเบบี้เราจะมีเป็น
กับไล ไลยูเอส
ยู เอส อืม
อุ้ยสวยมากนะ
ลูกค้าบอกช่วงอายุได้นะคะ งานเบบี้น่าจะประมาณศูนย์ถึงห้า
เฮ้ยสวย
ปีสิบแปด
แฟน
ปีอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นงานมีเดียมก็จะประมาณ สาม ปีขึ้นเนาะ
เฮ้ยสงกรานต์นี่ว่า
สาม ปีขึ้น
จะไปเล่นสงกรานต์เดี๋ยวฉันจะซื้อไปต่อ
สวยจังเลยแม่จ๋า
เดี๋ยวฉันขับรถฉันเอารถฉันไปทำ
สวยจังเลยพี่จ๋าดู สวยมากสวยมากก็ไม่แขวน
เอา ไปเลย เป็นไฟเพิ่งแปลกก็บอกว่า
งานไม่ใช่กะโหลกกะลานะคะ ที่หนูเอามาขายอ่ะพันเก้าเก้าสิบคือวันนั้นน่ะคือใจอาจจะเลิกขาย
โอ้ยลูกไม้สวยมาก ไปดูร้านอ่ะไปดูร้าน
แล้วก็เลยโอ้ยเซลล์ออกไป เลิกขายแต่ลูกค้าติดใจ ติดใจก็เลยตายหาละ
ไปห้า
ต้องเอามาขายต่อพันเก้าเก้าสิบราคาเดิม
อยากได้จิ๋วๆค่ะของเด็ก
จิ๋วจิ๋วเด็กเขาเหมาไปแล้วแม่
เนี่ยแฟชั่นสวยมาก
เอาเป็น baby ยีนได้ไหม baby ยีนเด็กจิ๋วได้ไหมรวมจิ๋วยีน อืม รวมจิ๋วยีนมีนะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้ทำรีวิว
ปูดเด็กก็มี
เคยมีรีวิวประมาณห้าหกปีเจ็ดปีที่แล้วอะ baby ยีนเคยมีอยู่ตอนนั้น เออหกเจ็ดหกเจ็ดปีแล้วพี่เอ๋ย
นานแล้ว
น่าจะหาลิงก์กันไม่เจอละ
นี่เลนินน่ะสวยมากเลนิน
ลองใส่แฮชแท็กดูนะพี่น่าจะเจอ
งาน สวย
อุ้ยสวยจังเลย
อันอันนี้เปิดป้ายอะไรอยู่ครับเนี่ย
ป้ายขาวค่ะขาวบาร์โค้ดค่ะที่ของที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันเสาร์นะคะพี่
ป้าย
ไปตรงนี้ได้ปะ
เป็นรายการที่เพิ่งมาเมื่อวันเสาร์
ป้ายขาวแต่แบบรวมไซส์มีไหมป้ายขาว
ไปตรงนี้ได้ปะ
ไม่มีจ้ะรวมไซส์วันนี้จะเป็นโพลีส้มกับ อินซีส้มกับน้องกระทิงที่ขายดียืนหนึ่งมากกระทิง
เฮ้ย แปลงานมาทำไมนี่
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
แปลมาทำไมนี่งานไฟ
เฮ้ยสวยทั้งนั้นเลยอะทำไงเนี่ย
สวยมาก แขวน
แขวนเยอะมากเลยอะแม่ตอนเนี้ย
เนี่ยดูดิสวยทั้งนั้นเลย
สวยมาก
ชีฟองคอตตอน เลนิน มีหมด
ปีกอีกแล้ว
มีจบในภายในลูกเดียว
รับกระสอบรีวิวกระสอบรีวิวมีคนรับแล้ว
สอบ อืมกระสอบรีวิวไปแล้วค่ะก็สอบใหม่ไปเถอะมีเหมือนกันสวยเหมือนกัน
สวยมากลูกค้าไม่ต้องห่วง อันนี้ไม่เราไม่ได้เลือกนะฮะ
กระสอบรีวิวเนี่ยหนูเปิดแล้วเออโชว์ผ้าเขาไปแล้วเนี่ยก็เลยต้องให้ส่วนลดไปเนาะพี่ กระสอบมีกระสอบใหม่มีค่ะสวยเหมือนกันย้อนดูรีวิวล็อตเก่าได้ ล็อตเก่าสวยแบบไหนล็อตใหม่ก็สวยแบบนั้นแหละพี่จ๋าเอองานกระสอบปนแบรนด์แม่ไม่ต้องห่วงนะ เมื่อวานมีลูกค้ามาถามว่ามีแบรนด์อะไรบ้างพวกนี้ก็คือมีให้ลุ้นอยู่แล้วนอกนั้นแบรนด์อื่นๆพี่ไปลุ้นเอาเนาะหนูลืมดูแบรนด์ให้พี่เหมือนกัน
ก็เราอ่านไม่ออก
พอละ
รวมไซส์ป้ายส้มราคาเท่าไหร่คะ
รวมไซส์ป้ายส้มโพลีท็อป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อินซีส้ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะโพลีท็อปมี
สวยมากตัวนี้สวย
โปรโมชั่นสองลด
นี่สวยจริงๆ
สามร้อยนะพี่
มันพึ่งอ่ะ
ไม่แพง
แฮะมันพึ่ง แขวน
สะดุ้งจากผ้าเย็น
นี่อันนี้ก็สวยเนี่ย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเอางานเซลล์มาให้ละ
สวยอันสวยแขวนแขวน
เตรียมมาตั้งไว้เลยงานเซลล์ตั้งไว้ยัง
สั่งแล้วนี่
ตั้งไว้แล้ว เอามาสามลูกเลยเหรอแม่ทำไงดี
ไหนไงพี่เปิ้ล
ขอเป็นไลฟ์ละหนึ่งลูกเนาะเดี๋ยวเปิดสี่ห้าศูนย์ต่อแล้วเดี๋ยวให้ต่อ ขอเป็นหลังไลฟ์ต่อนะลูกค้า
รับกระสอบใหม่ค่ะเอามาลอง
ได้เลย
โอ้ไม่ติดใจแน่
รับรองไม่ติดหวี ไม่ติดหวีแน่นอนจ้า
ติดใจอยู่แล้ว เอาไปไม่ผิดหวัง ดูดิสวยขนาดนี้เป็นของคุณนะ
พี่เลมอนทักหาแอดมินเลยนะ
เอาตามอืม เอาของพี่น้ำจองเสื้อไอ้ป้ายเนี้ยสามลูกเก็บไว้พี่เขาด้วยนะพี่ลืมบอก
สวยมาก
เอา
เอามาคอส
ใช่ใช่ใช่สามลูก ชื่อพี่น้ำพี่น้ำในไลน์แอดอะ
กางเกงในชายลดไหมครับ
พี่ลูกน้ำ กางเกงในชายล้วนมี
ลดลดไหม
ญี่ปุ่น
บ็อกเซอร์ก็มี
ลดไหม ลูกละพันใช่ไหม
<laughs>
เอาไว้เป็นโอกาสหน้าเพราะว่าต้องรื้อหนูจะเอาลูกรีวิวมาปล่อยให้ ลูกนั้น หกพันห้าหรือห้าพันบาท เป็นญี่ปุ่นนะพี่นะ เดี๋ยวเอามาเซลให้เพราะลูกค้า
นี่สวยมากนะ
เอฟลูกรีวิวแล้วไม่โอน
นี่อิสลามก็สอบใส่นี่อยู่
อยู่ปะกางเกงในอะเพิ่งรีวิวเมื่อเดือนสาม
อยู่อยู่
เดี๋ยวไว้วันหลังเพราะว่าวันนี้เอาขอรีวิวแบบไอ้ขอเซลล์กระสอบใหม่ไปเลย
เนี่ย อิสลามก็สอบใส่
ลดอะไรบ้างครับวันนี้
กระสอบรีวิว นี่ไงเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ได้ไหมขอเป็นไลฟ์ละหนึ่งลูกนะแม่นะ
โยนเรื่องพันเดียว อ่า
ขอเป็นไลฟ์ละหนึ่งลูกนี่คืออะไรวะเนี่ยโหตกใจนึกว่าสีตก
นี่นะปลายนี่นะฮะ
งงเลยมันเป็นสไตล์
ปลายบาโคด
ป้ายบาร์โค้ดค่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะข่าวบาร์โค้ดพี่จ๋า
แอปไว้เลยนะแอปไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอนะน้องหยิบมา เอายกไอ้นี่มาเลยก็ได้ลูกหนึ่ง
นะ
นี่ดีกว่าเราสาวอวบแล้วเอายีนมาดีกว่า
โต
ยีนสาวอวบให้ลูกค้า นี่นะคะลูกค้าบางส่วนนะ
นี่สวยมาก
ดูก่อน
สวยจริงๆ
ที่มาสกาย รอกดเลยนะ ป้ายขาเอาป้ายไปไหนวะ
อืม
นี่
โชว์ไปแล้วโชว์
อ่า สวยมากลูกค้าน้องรวมผ้า เสื้อในมีรถไหมไม่มีค่ะ
ไม่ผิดหวังอ่ะ รีดก็พอแล้วไม่ต้องซัก
เสื้อในไม่ไม่พอขายจ้า อ่ะมามามา มายกขอเซลล์หนึ่งลูกสำหรับในไลฟ์นี้นะคะลูกค้าคุณจ๋าค่ะ เนี่ยพี่
ปิดนะ
มันมีอีกนะแต่หนูแขวนไม่หมด เอายีนมาไหนๆขายสาวอวบไลฟ์นี้ละขอยีนมา ขอหนึ่งคนนะคะ
ปิดนะ
ลูกค้าปิดไลฟ์ปิดกล้องนั้นได้เลย